ค่ะโอ้โห สวนมะขามเทศไปหมดเลย ดูค่ะ พายุ ดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ถล่ม หมดเลยค่ะ
อืม
แต่น้ำ
แล้วมึงจะมาเสกกันล้อ ไป
สวนมะขามเทศไปหมดเลย ค่ะ รีบเปิดน้ำฝั่งนี้ก็เยอะท่วมสองฝั่งเลย กำลังเปิดโอ้โห
น้ำมันเริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว คือยังไม่ท่วมขนาดนี้เลย
น้ำเยอะมาก
เมื่อกี้ยังไม่ท่วมขนาดนี้เลย
ค่ะโอ้ดูล้นหมดแล้วค่ะ ที่สะพาน น้ำท่วมหมดแล้วสองฝั่งเลย โอ้โห
เอาละอันนี้ท่วมละหมดละอันนี้หมดละ
โอ้เต็มเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้หมดละ อันนี้จะท่วมรถหมดละ
โอ้นี่จะล้นสะพานแล้วอ่ะ เดี๋ยวเลยไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมา น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมล้นสะพานหมดเลยค่ะ
ทางบ้านผู้ใหญ่
ฝั่งพังหมดถนนไปหมด โอ้ ข้าวจมหมด ค่ะ ดูความเสียหายตอนนี้ โอ้โหดูค่ะ ท่วมหมดแล้ว